5 4 3 2 1ปรบมือต้อนรับค่ะเป๊กผลิตโชคและพี่โอ๊ต มาแล้วขอเสียงกรี๊ดค่ะ เอา1 2 3วิ่ง มาแล้วนะคะสวัสดีคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ผ่านทางการถ่ายทอดสดนะคะผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook Oishi Drink Station ด้วยค่ะวันนี้อยู่กับอโปนะคะกับบรรยากาศภายในงานกิจกรรมรถโชว์ของเราค่ะกับแคมเปญพิเศษโออิชิโอทั้งคู่อยู่เลือกได้ วันนี้เราอยู่กับเหล่านุชที่น่ารักเพราะว่าวันนี้มาให้กำลังใจเฮียกันนะคะมาแล้ว อยู่มุมนู้นเลยค่ะ มาแล้ว ใครมีกล้องเตรียมกล้อง ตอนนี้ใคร เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวออกมารอแป๊บนึงนะช่วงนี้ใคร ระหว่างรอช่วยกันแชร์ไลฟ์นะคะใน Facebook ด้วย ช่วยกันแชร์ไลฟ์ด้วยใครแชร์ขอให้ถูกหวยใครแชร์ขอให้ได้ไปญี่ปุ่นกับเฮียช่วงนี้ค่ะก็จะเป็นการมอบของที่ระลึกนะคะให้กับทางผู้จัดการและก็ตัวแทนนะคะของ 7-Eleven สาขาราชภัฏอุดรนะคะ โดยจะมี
คิวที่หนึ่งนะครับคิวที่หนึ่งนะครับเชิญเลย
คุณเป๊กนะคะมีผู้จัดการเขตนะคะคุณสาแล้วก็มีผู้จัดการสาขาคุณวิทย์ค่ะรวมถึงพี่ๆพนักงานของร้านนะคะ
น้องแบนเนอร์ด้านหลังดึงให้ตึงได้ไหมครับ
ช็อตแรกนะคะ
เดี๋ยวครับ ให้
พร้อมนะคะ
เป๊กมายืนตรงกลางเลยไหม
เตรียมตัวนะคะ
พี่เป๊กยืนตรงกลางนิดนึง
คุณสาคุณวิทย์ค่ะแล้วก็พนักงานนะคะ
เขาบอกว่ามายืนนอก backdrop โอ๊ตเข้ามาอยู่ใน backdrop เลยครับ
ของ 7-Eleven สาขาราชภัฏอุดรเชิญเลยค่ะ
คุณสายยกมือครับ
ถ่ายรูปนะคะ
ครับนี่นะครับ
คู่กับเฮีย แล้วก็พี่โอ๊ตปราโมทย์ ทำหน้ารื่นเริงเบอร์แรงนะคะ1 2 3เย้ รื่นเริงเบอร์แรง
ขออนุญาตขยับไปนิดนึงจะได้อยู่กลาง backdrop ครับผม
ส่วนใครที่
เห็นหมดเห็นหมด
อยู่ด้านหน้านะคะช่วยกันแชร์ไลฟ์ใน Facebook Live Oishi Drink Station ด้วย
หนึ่งสอง มองกล้องครับหนึ่งสอง
เป็นการส่งมอบความสุขให้กับเหล่านุชเชสที่อาจจะติดภารกิจไม่สามารถมาร่วมงานในวันนี้ได้แล้วก็แชร์ภาพบรรยากาศให้ได้ชมนะคะ
เดี๋ยวให้น้องด้านหลังครับ วิดีโอพี่กระดุกกระดิกกันหน่อยนะครับหนึ่งสองสาม
เย้ดุกดิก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 
ต่อไปผู้จัดการเขต
ท่านต่อไปค่ะขอเป็นคุณสาท่านเดียวนะคะขอเป็นคุณสาก่อนหนึ่งช็อตนะคะคู่กับ
เฮ้ยหนูลงข้างนี้ก็ได้ครับ
พี่โอ๊ตแล้วก็เฮีย เชิญเลยค่ะ คุณสามี อาการเขินอายเล็กน้อยอันนี้เป็นการบรรยายให้กับด้านนอกได้ชมบรรยากาศด้านในนะคะมีแอบยิ้มมุมปากกุ้มกิ่มเบาๆเฮ้ยเขินจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคครับ
น่ารักนะคะ หน้าใสๆคุณอุ้ย คนอะไรไม่รู้ติ่งหูยังดูดีเนาะ
โอเคไหมเฮีย
เฮ้ย
ต่อไปเลยครับ
มีความสุขต่อไปค่ะขอเป็นผู้จัดการสาขาคุณวิทย์นะคะคุณวิทย์ไทยเดี่ยวค่ะคุณวิทย์นะคะ คุณวิทย์นะคะ
แต่คุณวิทย์ครับคุณวิทย์คุณวิทย์
คุณวิทย์
ก่อนเลยครับผม ครับผมขออนุญาตคุณวิทย์ชิดเข้ามานิดเข้ามานิดหน่อยครับโอเคครับมองกล้องครับหนึ่งสอง อีกรูปครับหนึ่งสอง ครับผม
ทางนี้ครับพี่หนึ่งสองสาม
ตอนนี้เราบรรยายบรรยากาศด้านในนะคะ
คิวต่อไปจะเป็นน้องๆ
คิวต่อไปก็จะเป็น
โอเค
น้องๆพนักงาน 7-Eleven สาขาราชภัฏ
โอเคครับ
อุดรธานี
โอเคต่อไปเป็นน้องๆคิว
ต่อไปเป็นน้องๆนะคะ
น้องๆในสาขาครับ 6 คนครับ
ตอนนี้ ถ่ายทอดสดบรรยากาศให้กับทุกท่านได้ฟังกันนะคะก็ตอนนี้ก็พี่โอ๊ตนะคะเอามือขึ้นมาปาดจมูกหนึ่งทีนะคะ แล้วก็ เฮียก็ปาดจมูกด้วยนะคะเป็นพฤติกรรมหมู่นะคะที่เราต้องทำตามๆกัน
ครับผม มีอีกไหม
นี่
มีอีกไหมเอ่ย ขอโทษฮะสองคนมาเกาะนี่เลย
เชิญเลยค่ะ
มาเกาะด้านหน้าเลยฮะเกาะ กลางบ้านเลยครับผมนั่นแหละครับ
บรรยากาศด้านใน
ดูอบอุ่นหน่อยขยับเข้ามาในกัน
สนุกสนานมากค่ะฟินมาก
โอเคครับ
โทษนะครับถือป้ายนิดนึงครับโอเค
และเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะฟินกันด้านหน้า
ข้างหน้า
อย่าลืมแชร์ไลฟ์ด้วยนะคะ ใน Oishi Drink Station
ผม backdrop ข้างบนโอเคครับ
คิวถ่ายรูปเราถือคูปองไว้ให้ดีนะคะคิวถ่ายรูปที่รออยู่ด้านนอกนะคะเก็บคูปองให้ดีอย่าแตกแถวด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะออกไปถ่ายรูปกันด้านนอกแล้วนะคะ
โอเคหนึ่งสอง อีกรูปครับหนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งหนึ่งสองมองข้างบนเลยครับหนึ่งสอง เดี๋ยวให้วิดีโอครับ
แล้วก็ที่เหลือเลยครับ
ร่าเริงแจ่มใสพี่
เชิญเลยค่ะ
หนึ่
หนึ่งสอง
1 2
งสองสาม
สาม
3เย้ เจ้าหน้าที่พนักงานดูเขิน
คิวต่อไปน้องๆที่เหลือเลยครับ
อ้วนตัวใหญ่
อาย
เชิญน้องๆเซตนี้ออก
โอเคพี่
น้องๆโอเค
ขอบคุณครับ
แล้วเดี๋ยว เราจะให้พรีเซนเตอร์หนุ่มหล่อของเราคุณเป๊กนะคะแล้วก็พี่โอ๊ตทักทายแฟนๆในไลฟ์ใน
เย่ไปแล้ว
Facebook นะคะ
เป็นอะไร
ด้านนอกด้านนอกยังไหวไหมคะด้านนอกเต็มตัวนะคะอีกอึดใจเดียวค่ะคุณคะ อีกอึดใจเดียวเท่านั้น เราจะได้สัมผัส
เอาละครับ
กับบรรยากาศ
วิดีโอนะหนึ่งสอง
รถโชว์
ท่าน
สาม
ของเราที่แรกด้วยความ
ต่อไป มาเลย
พอเย่หน่อยพอเย่หน่อยหนึ่งสองสาม
อบอุ่นกันบริเวณด้านหน้า เย้ ด้านในกำลัง ถ่ายรูปกันแบบคึกคักสนุกสนานนะคะ
ท่านต่อไปมาเลยครับเร็วๆครับ
ส่วนระหว่างนี้ท่านไหนที่กำลังรับชมอยู่ผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook นะคะฝากเอาไว้ด้วยว่าอย่าลืมค่ะถ้าดื่มโออิชิแล้วส่งรหัสใต้ฝามาลุ้นโชคกันนะคะกับแคมเปญโออิชิโอทั้งคู่อยู่เลือกได้
โอเคครับ
กด 1นะคะเลือกไปล่องเรือสำราญที่ญี่ปุ่นกับคุณเป๊กผลิตโชคกด2ค่ะลุ้นรับ Toyota Yaris นะคะแจกกัน100คันรวมมูลค่าทั้งสิ้น60ล้านบาทส่งมาได้จนถึงวันที่31พฤษภาคมนะคะหลากหลายช่องทางในการส่งแนะนำว่าส่งออนไลน์จะเลิศมากเพราะคุณจะได้สิทธิ์คูณ
เหลือคนสุดท้ายใช่ไหมครับ พีทคนสุดท้าย อ๋อแล้วมี
2 เข้าไปนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง
เรียนเชิญพี่นี้เลยครับ น้องออกไปก่อนนะครับ
mobile app ของทางโออิชิหรือว่าจะเป็นที่ www.oishidrink.com ค่ะ
เรียนเชิญพี่นี้เลยครับ
จับรางวัลครั้งต่อไปวันที่ 14 มีนาคมนะคะแต่ว่าส่งรหัสมาร่วมสนุกกันได้ทั้งแคมเปญส่งมากันได้จนถึงวันที่
พี่นี้เชิญเลย นี่สี่สุดท้ายแล้ว
31 พฤษภาคมอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ด้านในเป็นซีสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรา เตรียมตัวด้านนอก
เต้ยกขึ้นไปอีก
ข้างนอกพร้อมไหมจ๊ะ
หนึ่งสอง
ข้างนอกพร้อมมากค่ะ รอแป๊บหนึ่ง
วิดีโอนะสนุกสนุกเลยครับสะบัดขวดเล่นได้อะไรได้นะครับพร้อมนะ
ครับ
เอานะฮะหนึ่งสองสาม โอเคครับ
โอเคขอบคุณนะครับไปโอ๊ตด้านนอกเลยนะครับ
ไปครับ
เอาล่ะ เหล่านุชที่อยู่ด้านหน้างานทักทายเพื่อนๆที่อยู่ในไลฟ์สดของเราหน่อยค่ะ เสียงมา ให้เขาเห็นว่าบรรยากาศด้านงานคึกคักมากโบกไม้โบกมือทักทายดูสิคะถึงแม้ว่าแดดจะเริ่มออกแล้วแต่ทุกคนยังร่าเริงกันอยู่เพราะว่าวันนี้พวกเราหัวใจเดียวกัน สัญญาไหมจ๊ะว่าเราจะตามกันไปตลอดทั้งวันร่วมกิจกรรมตลอดทั้งวันสัญญาไหมจ๊ะ สัญญาไหมคะ ดีมากเลิศมากเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นสำหรับกิจกรรมนะคะที่ 7-Eleven สาขาราชภัฏอุดรกันแล้วนะคะกับพรีเซนเตอร์หนุ่มหล่อของเรานะคะสำหรับแคมเปญนี้ก็คือ พี่เป๊กนะคะวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวด้วยมากับพ่อหมีมากับพี่โอ๊ตปราโมทนะคะเดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองคนออกมาทักทายแฟนๆแล้วก็ถ่ายรูปกับผู้โชคดีแต่ว่าอย่าลืมค่ะแคมเปญของเราครั้งนี้โออิชิโอทั้งคู่อยู่เลือกได้ถ้าอยากจะไปเที่ยวกับเป๊กกดอะไรคะ กด1ถ้าอยากได้รถล่ะคะกด2ดีมากตอนนี้ปรบมือต้อนรับดังๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทางนี้ แล้วพี่โอ๊ตด้วยสวัสดีพี่โอ๊ตค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้ทั้งสองคนทักทายแฟนๆที่ดูการไลฟ์สดของเราอยู่นิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ที่มีใบข่อยไหมฮะขอนวดคอหน่อยนะฮะเดินเสด็จนะสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรนะครับโอ๊ตปราโมทย์ประธานนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผลิตโชคครับ
ทักทายแฟนๆด้วยนะคะกำลังมีการไลฟ์สดกันอยู่ตอนนี้อ่ะแล้วก็โอ้โหอันนี้ ringside เลยนะคะใกล้ชิดมากมีคอมเมนต์อะไรบ้างไหมคะพี่โอ๊ตคะมีคำถามอะไรไหมคะ กล้องหน้าด้วยกล้องหน้าด้วยอะไรด้วยใครที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ช่วยกันแชร์ไลฟ์สดด้วยฟินมากเวอร์ เลย ไว้แต่แล้วบางคนเอามือทาบอกอยู่ด้านหลังไว้แต่แล้ว อ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามีผู้โชคดีนะคะจากกิจกรรมนะคะด้านหน้างานของเราที่เพิ่งผ่านมามีผู้โชคดีทั้งหมด20ท่านที่จะมาถ่ายรูปคู่กันนะคะเชิญเลยค่ะ
ฮะ ครับผม ครับ เชิญเลยฮะ
คิวแรกเดี๋ยวเรามีทีมงานช่วยไลฟ์ให้นี่แหละค่ะคือคนแรกกล้องตัวเองอยู่ไหนจ๊ะมองเลยนะคะพร้อมนะคะ คุณคะใช้โอกาสนี้ให้คุ้มค่ามากที่สุดกอดได้กอดโอบได้โอบ โอ้ยฟินมากเวอร์ท่านต่อไปเดี๋ยว ดีต่อใจ ดีต่อใจเชิญเลยค่ะออกด้านนี้เลยค่ะ ท่านต่อไปมาเลยค่ะจะมีทั้งหมด20ท่านนะคะ20ท่านที่เป็นผู้โชคดีจากการร่วมกิจกรรมนะคะ ที่ด้านหน้า 7-Eleven สาขาราชภัฏอุดรค่ะส่วนในตอนนี้นะคะท่านไหนที่กำลังรับชมอยู่ผ่านทางหน้า Facebook Live ของเรานะคะอยู่กับบรรยากาศสดๆเลยนะคะตอนนี้กับกิจกรรมดีๆค่ะกับ การประชาสัมพันธ์แคมเปญนะคะโออิชิโอทั้งคู่อยู่เลือกได้วันนี้เนี่ยเราก็พาทั้งพ่อหมีนะคะพี่โอ๊ตปราโมทมาพร้อมกับพรีเซนเตอร์หนุ่มหล่อของเราคุณเป๊กนะคะ มามอบความสุขให้กับพี่น้องชาวอุดรทุกท่านนะคะ มาแจกความสุขมาเจอกับนุชเชสที่น่ารักของเรามากันแบบใกล้ชิดอันนี้เป็นเพียงแค่กิจกรรมแรกเท่านั้น เดี๋ยวกิจกรรมช่วงต่อๆไปจะมีการเล่นเกมกันด้วยสัมภาษณ์พูดคุยกันแบบจัดเต็มแต่ว่าอันนี้เป็นที่แรกเราจะไปกันแบบตะมุตะมิน่ารักน่าเอ็นดูกันก่อนนะคะ ใช้เวลาที่ได้ใกล้ชิดให้คุ้มค่า กอดเลยก็ได้เอ้ยน่ารักอ่ะ และระหว่างนี้นะคะย้ำกันอยู่เรื่อยๆสำหรับแคมเปญของเราค่ะซื้อโออิชิรสชาติใดแบบใดก็ได้ คุณจะได้ฟินแบบนี้นอกจากจะได้ฟินกับบรรยากาศงานดีๆจากโออิชิแล้วยังจะได้สิทธิ์ในการลุ้นรับรางวัลด้วยกับแคมเปญของเรานะคะเลือกกันได้เลยค่ะส่งรหัสใต้ฝามาลุ้นโชคกด1ค่ะลุ้นไปล่องเรือสำราญที่ญี่ปุ่นกับคุณเป๊กผลิตโชค100คนหรือว่ากด2ลุ้นโตโยต้ายาริส100คันนะคะรวมมูลค่ารางวัลทั้งสิ้น60ล้านบาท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  หลายคนฟินนะคะพอได้ถ่ายรูปคู่แล้วปั๊บลืมโทรศัพท์ไว้ที่ทีมงานอย่าลืมโทรศัพท์นะคะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วโทรศัพท์กลับด้วยส่งรหัสใต้ฝามาได้ทั้งหมด3ช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็นการกดดอกจัน787ดอกจันตามด้วยรหัสนะคะตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกหลังจากนั้นจะมี SMS เด้งมาให้คุณเลือกกด1จะไปล่องเรือสำราญที่ญี่ปุ่นกับเป๊กโอ้ยใกล้ไปอีก ใกล้ไปอีก ขอบคุณค่ะหรือว่าจะเลือกกด2นะคะลุ้น Toyota Yaris แล้วก็ช่องทางออนไลน์จะได้สิทธิ์เพิ่มคูณ2ด้วย ไม่ว่าจะเป็น mobile app นะคะ หรือว่า www.oishidrink.com จับรางวัลครั้งต่อไป 14 มีนาคมค่ะส่งรหัสมาได้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนะคะโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย อย่าลืมกล้องค่ะอย่าลืมกล้องค่ะทางนี้ค่ะออกทางนี้ค่ะออกทางนี้ค่ะ มาแล้ว และเธอก็สวมกอดนะคะสวมกอด ในขณะที่เธอสวมกอดเธอก็ถามว่าเอาแล้วกล้องฉันอยู่ไหน คือดีใจที่ได้มาถ่ายแต่ลืมกล้องไปแล้วอย่าลืมกล้องนะคะด้านนี้เลยค่ะขอบคุณค่ะ ไป standby รอที่ต่อไปได้เลยนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่โอ้ย ฟินมากกอดด้วย โอ้ย อบอุ่นละมุนละไม ต่อเลยค่ะท่านต่อไปนะคะคิวที่เท่าไหร่แล้วเอ่ยคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยสำหรับ ใครที่พลาดสิทธิ์ในการถ่ายรูปที่นี่ไป อย่าเพิ่งร้องไห้ที่ตั้งยี่สุนเนี่ยมี40สิทธิ์เลยนะคะให้ได้ลุ้นกัน ไปส่งทับหน้าไปดักก่อนก็ได้นะคะไปจองที่ก่อนได้เลยนะคะกระจายกำลังกันนะคะช่วงนี้ส่วนใครที่ซื้อโออิชิที่เซเว่นจะฟินมากเวอร์เพราะว่าราคาพิเศษ2ขวด30 บาทแล้วก็ใครที่ซื้อ6ขวดเนี่ยมันก็จะครบ100 บาทตรงนั้นนะคะในใบเสร็จเนี่ยยังมีสิทธิ์ได้ลุ้นบัตรคอนเสิร์ต10ที่นั่งที่ดีที่สุดด้วยติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Oishi Drink Station มาเลยค่ะคนต่อไปค่ะ คนต่อไปสวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ ดูซิว่าจะอ้าวกล้องนะคะคุณคะอ๋อไม่มี อ๋อ บอกว่าภาพค่อยว่ากันมาถึงฉันขอกอดก่อน
อันไหนฮะไหนฮะ
ฟินแล้วอ๋ออยู่ด้านหลังกล้องอยู่ด้านหลังนะคะเดี๋ยวที่ต่อไปค่ะตั้งยี่สุนนะคะ มีสิทธิ์ให้ได้ถ่ายรูปให้ได้ลุ้นกัน40สิทธิ์ แล้วก็ยังมีอีก4คนที่จะได้ขึ้นไปเล่นเกมบนเวทีกับคุณเป๊กแล้วก็พี่โอ๊ตบนเวทีเลยนะคะ4คนแบบใกล้ชิดเล่นเกมลุ้นรางวัลรางวัลก็มีลายเซ็นให้ด้วย ตอนนี้เหลือกี่ท่านเอ่ยเหลืออีก5ท่าน แล้วก็เดี๋ยวเราจะจับแจกรางวัลหมวกแล้วนะหุ้ยหมวกดี จับแจกหมวกต่อเลยนะคะใครที่50ในการถ่ายรูปไปเมื่อกี้ เดี๋ยวเรามีหมวกให้ได้ลุ้นกันอีก1รางวัลด้วยสำหรับคูปองที่ส่งกันมา นี่ อ๋อสบายดีเป็นเพื่อนบ้าน เป็นเพื่อนบ้านเรานะคะ โอ้ย เป๊กเป๊กคะเขามาน้องมาไกลเกาะกอดแน่นๆนิดนึงค่ะกอดแน่นๆน้องมาไกลโอ้ย โอ้ย ด้านนี้เลยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ แฟนคลับนะคะจากเพื่อนบ้าน นี่ ทำไมคุณนั้นยืนนิ่งเลยล่ะคะไม่เอามือโอบอะไรสักหน่อยล่ะคะ เผื่อมีเผื่อ โอ้ย คุณใช้ช่วงวินาทีนี้ให้คุ้มค่าเผื่อพวกเราด้วยอย่าลืมโทรศัพท์ด้วยได้ก่อนแล้วลืมโทรศัพท์เลยนะคะเธอคะต่อเลยค่ะ เราจะยืนนิ่งๆจริงๆเหรอคะ เอ๊ะเขินอายอ๋อแบบถ่ายรูปตอนถ่ายรูปขอนิ่งๆก่อน พร้อมนะคะกอดไหมล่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 ะอ้าว เขินอายเขินอาย ก็โอ๊ย โอ๊ย เขิน เชิญเลยค่ะ สองคนสุดท้าย กอด นี่คนนี้มาถึงรูปค่อยว่ากันกอดก่อนโอบเลยนะคะโอบอย่างเดียวมืออย่าสะกิดนะคะ ด้านหลังมีการเขี่ยๆด้วย เชิญเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เรามีซีนแบบว่าโอ๊ยกอดกอดกอด เราอยากได้ซีนจ้องตากันบ้างอะไรบ้าง ดูสิว่าถ่ายรูปจะมองกล้องหรือว่าจะมองเธอ
ผมมองกล้องนะครับหนึ่ง
มองกล้องนะคะ1 2 3จ้องตาแล้วก็จ้องตาไหมคะมีซีนจ้องตาจ้องตา จ้องตาพี่โอ๊ตด้วยค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปฟินกันต่อที่ตั้งที่ศูนย์ท่านต่อไปเลยค่ะเอากอดค่ะกอดกอดกอด กอดท่านนี้จ้องตาลืมโทรศัพท์ได้จ้องตาแล้วลืมโทรศัพท์ มาแล้วค่ะ ลืมของด้วยนะคะ
มองกล้องนี้ก่อนนะครับ
โอ้กอด ถ่ายรูปถ่ายรูปกอดกอดกอด น้ำตาคอเบ้าเล็กๆปลื้มปริ่มดีใจเมื่อกี้เขาจ้องตาไปแล้วเราอย่ายอมแพ้เราจ้องหูค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะโอเคต่อไปหมวกค่ะดูซิว่าใครจะได้ไปใครอยากได้หมวกขอเสียงกรี๊ดกร๊าดได้เร็ว มาแจกปุ๊บเซ็นสดๆคนเดียวเท่านั้นเซ็นเลยเอาแล้วเซ็นตรงไหนดี ใครอยากได้คะ พนมมือขึ้นมาค่ะท่องนะโมสามจบ มีของดีอะไรขุดขึ้นมาให้หมดตอนนี้ <laughs> สวดมนต์กฤษณกาลีเอาอย่างนั้นเลยนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานค่ะ และดูซิว่าหมวกใบนี้พร้อมกับลายเซ็นจะเป็นของใคร มาแล้ว ทุกคนพร้อมนะคะ เขาเขย่า แล้วค่ะ โอ้ เอาแล้วลุ้นค่ะ และ ออกไหมคะออกไหมคะ ได้ไหมคะ และผู้โชคดีของเราค่ะได้แก่คุณแทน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  แสดงความยินดีกับคุณ น้องค่ะ คุณน้อง 097 9579 โออิชิ ผู้หญิงเสื้อชมพูคนนี้ คือคนสุดท้ายที่หย่อนคูปองลงในกล่อง ผู้หญิงคนนี้คือคนสุดท้ายที่พวกเราทุกคนรอคอยให้เธอเขียนคูปองเธอเขียนมาทั้งหมดประมาณ 40,000 กว่าใบนะคะเพราะว่ายอดซื้อเธอเยอะมากและเธอก็ได้หมวกไปทุกคนคะขอเสียงปรบมือพร้อมกับความอิจฉาริษยาให้กับผู้หญิงคนนี้ค่ะ เดี๋ยวมีให้ลุ้นอีกเดี๋ยวมีให้ลุ้นอีกที่ต่อไปตั้งยี่สุนไปเตรียมตัวรอเจอกันได้ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราให้ คุณเป๊กกับพี่โอ๊ตฝากอะไรเล็กๆน้อยๆกับแฟนๆที่นี่ใช่ไหมคะ
ก็ฝากนะครับคือทริปที่แล้วเราไปแล้วก็มีพี่ๆหลายคนที่ไปทริปด้วยกันนะครับกับฟินหนาวหนึบนะฮะฉะนั้นก็นะครับช่วยกันอุดหนุนโออิชินะฮะอยากให้ไปกันอีกสนุกมากเป็นไงฮะเป็นไงที่เราไปด้วยกันเป็นยังไงฮะ สนุกมากนี่คือใกล้ชิดแล้วแต่พอไปทริปคือใกล้ชิดกว่านี้แล้วก็ว่าไม่อยู่ด้วยกันทุกวัน กลับมาบางคนยังบ่นคิดถึงว่าเอ้ย เห็นหน้าพี่คนนี้ทุกวันเอ้ยวันนี้ไม่เห็นแล้วบางทีรู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะครับยังไงก็ฝากอุดหนุนโออิชินะครับและขอให้ทุกคนได้ไปเที่ยวด้วยกันนะครับใครที่อยู่วันนี้แล้วได้ไปอย่าลืมเข้ามาทักกันด้วยนะฮะว่ามาจากอุดรนะครับจะได้จำได้ว่าใครมาบ้าง
ครับผมก็ วันนี้เราเจอกันครั้งแรกนะครับที่นี่ใช่ไหมครับ 7-Eleven นะครับแต่ได้ข่าวว่าจะมีอีก 3 ที่เลยนะครับ ถ้าเกิดใครว่างก็เชิญทั้ง 3 ที่เลยนะครับ โอเค แล้วก็โทรชวนเพื่อนๆมาด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกอีกมากมายเลยนะครับ แล้ววันนี้นอกจากเราจะมาเจอพวกเราสองคนแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็ลืมเลย มีร้องเพลงด้วย <laughs> ใช่ครับ แต่อีกอย่างหนึงนะครับที่อยากจะฝากไว้นะครับ ทุกคนซื้อโออิชิใช่ไหมครับ เอาฝาขวดเนี่ยมากด รหัสใช่ไหมครับ เพจอยากจะให้ทุกคนนะครับ ช่วยเก็บฝาขวดเอาไว้ด้วยนะครับ เผื่อว่าเดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์ทำด้วยกันประมาณปลายปีนะครับ อย่าเพิ่งทิ้งไปไหนนะครับ หรือว่าอย่าห้ามเอาไปให้ใครนะครับ เก็บเอาไว้ดีๆนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีว่าโปรเจกต์นั้นคืออะไรนะครับ
อีกนิดนึงค่ะก่อนไปได้ข่าวว่าที่นี่ถ้าซื้อโออิชิได้ลุ้นบัตรคอนเสิร์ตด้วยใช่ไหมคะ
เฮ้ยเหรอฮะ
ใช่แล้วครับก็คือทางพิเศษเลยนะครับของโออิชิ นะครับที่จะมีบัตร VIP ให้กับทุก แฟนๆ10 คนนะครับ ก็ มียัง โอ้ยกันไปได้เลยนะครับ ต้องซื้อโออิชิบัตรเดินเขาไม่ซื้อ <laughs> ก็เป็น ความพิเศษจากทางโออิชิที่มอบให้กับทุกคนนะครับยังไงก็ลองลุ้นกันดูนะครับเพราะตอนนี้บัตรไม่มีแล้วนะครับ ลองดูกันดู
ไม่ดียังไม่ได้เลย ได้
และเดี๋ยวเจอกันที่หน้านะครับที่ ตั้งยี่สูครับ ตั้งยี่สุนครับ เจอกันครับ